โอ้โหนี่พามาดูรูปภาพนี้ดีกว่านะผมเจอสิ่งที่น่าสนใจแล้วครับผมมีการรายงานว่าทหารไทยสามารถยึดระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถีรุ่น GAM-102LR สัญชาติจีนได้ครับผมจากทหารกัมพูชาบริเวณเนิน 677 ได้เป็นจำนวนมากนะ GAM 102LR เนี่ยมันเป็นขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านยานเกราะรุ่นที่ 5 นะผมซึ่งเปิดตัวในปี 2025 ครับผมนะซึ่งผลิตโดย Poly Defense นะผมและจัดแสดงครั้งแรกในงาน EDEX 2025 เนี่ยครับผมซึ่งก็ไม่นานนะถือว่าทหารกัมพูชาเนี่ยได้ใช้ของใหม่เลยนะผมซึ่งระบบนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเจวลินนะผมของสหรัฐนะผมที่เราจะเคยเห็นในทหารยูเครนชอบใช้บ่อยๆนะซึ่งมันเป็นอาวุธแบบยิงแล้วลืมครับผมรองรับโหมด LOAL ด้วยนะผมนะซึ่งก็เป็นระบบที่สามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้กลางอากาศนะผมขีปนาวุธลูกนี้นะผมหนักอยู่ประมาณ 52 กิโลกรัมครับผมแล้วก็มีราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณ 112,000 ดอลลาร์ครับผมนะหรือประมาณ 5.53 ล้านบาทเนี่ยนะผมสามารถใช้โจมตีเป้าหมายได้หลากหลายนะผมแล้วมันก็ไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะรถถังอย่างเดียวนะผมการยึดอาวุธดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการค้นพบอาวุธหนักและทันสมัยที่มีนัยยะสำคัญต่อสถานการณ์แนวรบชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชามากนะผมนะ